สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผมพบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับฮิวโก้พาเพลินนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องผมนะครับช่องเก่าแม่งโดนแบนนะครับผม เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปถัดไป เวลาผมอัพคลิปก็จะได้เห็นก่อนใครก่อนเพื่อนเลยนะครับผมจะมีเทคนิคมากมายนะครับผม ตรงนี้ก็จะอัพบ่อยนิดนึงนะครับผม โอเควันนี้ผมมาด้วยทุน 1,000 บาทนะครับผม ทุนน้อยเหมือนเดิมนะครับผม นี่ก็จะมาหาเงินเช่นเคยนะครับผมโหใกล้สิ้นเดือนละแม่งต้องรีบหาเงินนะครับผมต้องค่าใช้จ่ายก็เยอะนะครับผม ก่อนจะไปเล่นนะครับก็ฝากกิจกรรมนิดนึงนะครับกิจกรรม7ไม้9ไม้12ไม้ก็15ไม้ถ้าใครเล่นได้ก็รับไปเลยนะครับผม15ไม้แจกทองนะครับผม แล้วก็กิจกรรมสะสมยอดเทิร์นนะครับผม ใครเล่นได้ก็รับไปเช่นกันนะครับยอดเทิร์นก็คือยอดเดิมพันที่เราลงแล้วแหละครับผม แล้วก็ กิจกรรมสะสมยอดเทิร์นแจกทองเหมือนกันนะครับผม วันนี้มาด้วยทุน 1,000 บาทนะครับผมก็จะมาสอนอ่านเค้าไพ่นะครับผม อ่านเค้าไพ่ยังไงนะครับดู3เกอบ้าง ดูเค้าไพ่หลักบ้าง โอ้ เป็นหวัดนิดนึงครับผม อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยช่วงนี้โอเค เดี๋ยวเลือกห้องกันเลยครับ โอ้ยอย่าไปเลือกห้องที่มีมังกรนะครับผมอย่างนี้นะครับ ห้อง06นี่มังกรยาวนะ เอาห้องที่มัน เริ่มเล่นสัก10ตาอย่างนี้นะครับผมอย่างนี้นี่สวยนะไม่เกิน2นะครับ02ก็โอเคนะนี่มันจะมามังกรแล้วเดี๋ยวผมไป GC03 แล้วกันนะครับผม
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
เผื่อทบไว้หน่อยนะครับสัก3ไม้หรือ4ไม้นะ แล้วแต่ทุนด้วยนะครับ เวลาผมนำเล่นผมจะบอกเพื่อนๆอย่างนี้นะครับผม ถ้าอย่างนี้ผมทุน 1,000 ผมจะเผื่อทบไว้สัก2ไม้นะครับ2ถึง3นะ ดูจากเข้าไพ่นะครับแดงไม่เกิน2น้ำเงินไม่เกิน2นะครับ แบบนี้ เล่นง่ายอยู่นะครับ เราลองมาดูแล้วกันนะ เมื่อกี้ออกแดงมันมาลูกเข้าไพ่แบบลูกเต๋าเลยนะครับตานี้ผมก็จะไปน้ำเงินครับ300 บาทครับ คอนเซปต์ผมเช่นเคยนะครับกำไร500ถึง 1,000 บาทผมก็พอนะ ผมจะเก็บทีละ 1,000 1,000 1,000 รอบละ 1,000 ต่อวันนะครับผมประมาณ 3-4 รอบก็ 4,000 นะ เดือนหนึ่งก็ 90,000 ถึง 120,000 นะครับผมที่ผมหาได้เล่นไม่นานนะ สวยๆมาโอเค7แต้มครับ โอเคมัน5ผีเข้าไป โอ้กูว่าแล้วเห็นไหมมันจะกวนส้นตีนผมแบบนี้ล่ะ ผมรู้ไอสัตว์รู้เลย ไอ้เหี้ยคือแบบ มันเหมือนรู้ว่าเขาพวกมึงต้องลงแดงเอ้ยลงน้ำเงินกันแน่ ทีนี้มันสุดขอดนะครับผมว่าสุดขอดแล้ว เขาไพ่น่าจะเปลี่ยน เขาไพ่น่าจะเปลี่ยนด้วย3เกอก็ เขาไพ่โป่งเขาไพ่ทึบเขาไพ่ไม่ขีดเขาไพ่โป่งบอกน้ำเงินด้วยนะครับ ไปที่น้ำเงิน400บาทโอ้ย600ดิโอ้ลงไม่ทันไอสัตว์เอ้ย มัวแต่อธิบายนะครับผม ป๊อก8ไอสัตว์โอ้ยเสมอปอบมึงเอ้ยโอ้โห
พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น
ภาคมึงไอสัตว์ไอสุนตีน อ่ะปกติผมจะรอนะครับไม้นี้ ผมขอย้ำแล้วกัน ย้ำไปน้ำเงินครับ ที่600บาท
ว้าว
3เกอเข้าไพ่โป่งเข้าไปทึบเข้าไปไม่ขีดเข้าไพ่โป่งจะบอก2ตัด1เข้าไพ่ไม่ขีดจะบอกปิงปอง เข้าไพ่หลักตรงนี้กับตรงนี้นี่สวยมากเลยน้ำเงิน นี่สวยป่ะ โอ้ยทำไว้ โห7ไอสัตว์เลย5 6เอ้ย8หลังครับผมเป็นไงไอสัตว์
ไม่ได้แดกกูหรอก
สวยงาม โอ้โหหรือยังไงครับ เห็นไหม มาสุดขอดด้วยแล้วมันเสมอ นี่แถวตรงนี้นี่มันมานะมันมีน้ำเงินครับ มันจะออกมาผมว่ามันจะออกมาข้างๆคล้ายๆออกแถวนี้นะครับ เห็นไหมเขาใบโป่งบอก2ตัด1ครับ ตรงนี้นี่ บอกน้ำเงิน300ครับ ไปน้ำเงิน300นี่ ดูเข้าไพ่โป่งก็ได้นะครับแล้วก็เข้าไพ่หลักตรงนี้3 2 1สวยๆมาเลยย้ำมา โอเค5แต้มครับตามไว้อย่ากวนตีน2 3ผีก็ดูผีก็ได้ ผีก็เหมือนกันผีก็เหมือนกันโอเคครับ
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
สวยงามสวยงามไพ่กระจอกไอสัตว์กระจอกจริงนะครับผมไพ่เกิดเมื่อวานนี่เฮีย
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้ยไพ่กระจอกมากเลยนะครับผม กำไร600แล้ว3เกลือเข้าให้โป่งบอกแดงครับ เดี๋ยวเขาไปโป่งมันจะเป็น2ตัด1อาร์คบีนะอาร์คบีไหมแถวนี้ก็แถวแดงด้วย ไปแดง300ครับ เรามาดูอาร์คบีอาร์คพีก็ได้นะครับตรงนี้นี่ ฮะ ตามไว้ มาสวยสวย โอ้ยนอผีเข้าไปผีลงไปลดแต้มก็ได้5 6 7มาลูกพ่องามสวยงามครับผม
<laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก
หรือจึงไดไพ่กระจอกไอสัตว์กระจอกครับผมกระจอกมาก โอ
ไม่ข้นามือพี่เลย
ยไพ่แม่งเกิดเมื่อวานนะครับจะมาเล่นแบบกูไอสัตว์
<laughs> ทีหลังขอเก่งกว่านี้หน่อยนะ
ควยเหี้ย หลับตาแทงก็ถูกเลยสัตว์สามไม้ติดครับ มาดูเขาไพ่ตรงนี้นะครับ เขาไพ่โป่ง เราไปมาดูอาร์พีนะครับ บอกไปน้ำเงินครับ ลงทันไหมอู้ทันอยู่นะครับ ก็คือ2ตัด1เข้าไปโป่ง อาร์พีบอกน้ำเงินมาที่สวย4แต้มครับตามไว้2 3มา โอเค8หลังครับผมไม่แพ้แน่ โอ้ย4ไม้ติดครับผม
ไม่ได้แดกกูหรอก
โอ้โหถึงกับเปลี่ยน dealer เลยไพ่กระจอกมากเลยนะครับผมไพ่เกิดเมื่อวานไอสัตว์โอ้โหอ่านเขาไพ่ง่ายมากเลยนะครับผม เล่นแป๊บเดียวบวก 4ไม้ติดนะกำไร
เด็กๆไปน้อง
1,185 คอมเสร็จผมก็คือ ทุน 1,000 บาทกำไร500ถึง 1,000 ผมก็พอนะครับบวก4ไม้ติดด้วย เป็นไงสอนอ่านเขาไพ่โคตรง่ายไหม เล่นไม่นานเลยนะครับผม เห็นไหม ที่ผมให้ดูเขาไพ่โป่งเขาไพ่ทึบเขาไพ่ไม้ขีดนะ RP RB นะครับ เขาไพ่โป่งก็มันมา2ตัด1เห็นไหมสวยมาเลย2ตัด1บอกถูก4ไม้ติดเลยนะครับโอ้โหดูควบคู่ไปเลยนะครับผมไม่โลภแล้วกัน ทุนผม 1,000 บาทกำไร 1,185 นะครับผมจะเก็บรอบแล้ว 1,000 กว่าบาทรอบหน้าเดี๋ยวผมก็จะมาเก็บอีกเดี๋ยวผมก็จะมาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูอีกนะครับผมวันหนึ่งผมจะเก็บอยู่ประมาณ 3-4 รอบนะครับผมกำไรก็ 3-4 รอบต่อวันก็ 3,000 ถึง 4,000 เดือนหนึ่งก็ 90,000 ถึง120,000 โอเคครับผมไปละไม่โลภไม่โลภอย่าถอนเงินนะครับผมฝากเพื่อนๆเล่นเว็บตรงด้วยนะครับผม อย่าไปเล่นเว็บเอเย่นนะครับผมเว็บตรงฝากถอนรวดเร็วทันใจนะครับผมถอนเท่าไหร่ก็ถอนได้นะครับผมหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านก็ถอนได้ เว็บเอเย่นเล่นได้ถอนไม่ได้นะครับระวังเลยนะครับเพื่อนๆโดนหลอกกันเยอะเลยนะครับผมหลักพันหลักหมื่นก็ไม่ให้ถอนนะครับผมอย่าไปหาเล่นเลยนะครับผม โอเคฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับแล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับ พอดีช่องเก่าโดนแบนนะครับผมฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อนๆอยากได้เทคนิคแบบไหนบอกผมได้เลยนะครับอยากได้ทุนเท่าไหร่เทคนิคยังไงสูตรแบบไหน บอกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจัดให้นะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะ โอเคนะครับผมไปละ สำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ